สุดยอดครับโอ้โหโอ้โหอย่างสวยแล้วครับสิบสองล้อครับ ซีรีส์เจ็ดครับโอ้โหกดไลค์กดไลค์โอ้โหสุดยอดครับ อย่างหล่อเลยครับผมโอ้โห สุดยอดครับ โอ้ขาลงครับโอ้โห โอ้นี่รถเปล่าว่ารถหนัก โอ้ โอ้โห
อันนี้นี่คนในพื้นที่ครับ
โอ้โห สุดยอดครับ <laughs> โอ้โหโอ้โห ครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ สีแดงแรงฤทธิ์ครับมาแล้ว ว่างครับ ว่างว่างว่าง ไปแล้วโอ้โหพ่วงครับสวยครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ สีขาว สีขาวแบบเอ้ย ว่างว่างว่าง โอ้โหหล่อมากครับสามหกศูนย์ครับสองล้อครับ โอ้โหกระบะแดงครับว่างพี่ว่างไป ไปเลยเดี๋ยวหาว่าผมไม่โบกครับ ว่างว่างว่างไปเลย อยู่ดีครับหล่อมากเลยครับโอ้โห ยอดครับ โอ้ ว่างโอ้โหหล่อมากครับสิบสองล้อครับมาเลยโอ้โห ดู skill การลงเขาครับนี่รถหนักนะครับโอ้โห พ่วงครับเลยเพ่ไปเลย โอ้โหหล่อมากครับเลย โอ้โหอย่างหล่อเลยครับ ยอดครับโอ้โห โอ้โหสวยมากเลยครับ อืมโหสวยมากเลยครับ สิบล้อครับสามหกศูนย์ครับโอ้โหโคตรสวยครับ ยอดครับ โอ้ยสวยมากเลยครับ โอ้ สีแดงแรงฤทธิ์ครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับ